สวัสดีครับเราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีลีกนะครับเจ้านกเขียวเข้ามาหรือเจ้า THALASSODROMEUS นะครับถ้าอ่านผิดก็ขออภัยด้วยพี่ก็เข้ามาตีสักพักหนึ่งแล้วนะตอนนี้ก็อยู่ที่โล่เพชรนะครับ อันดับที่ 89 ด้วยคะแนน 322 คะแนนนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่าถ้าได้ 1% แล้วจะได้อะไรกันบ้าง นะครับโอเค ก็ อย่างแรกเลยก็คือการ์ดเจ้าตัวนี้เนาะเดี๋ยวไปดูอย่างอันแรกก่อนได้ DNA ม่วงนะ มันไม่ได้ให้เลือกเลยนะ ได้เงินเขียว แล้วก็ได้อาหารนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับได้การ์ดเจ้า THALASSODROMEUS นะครับ ก็เป็น legend ระดับ2หรือเจ้านกเขียวนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปตีกันต่อเลยนะครับ เมื่อขึ้นโล่เพชรแล้ว เราก็จัด เดี๋ยว จัดตัวแดง คลิปนี้จัดตัวแดงลงสู้เลยดีกว่าเฉพาะตัวแดง ก็ ตัวยังเหลืออยู่เพียบเลยนะของพี่อ่ะ นะครับตัวที่แบบเก็บ ตรงโล่เพชรได้คะแนนอ่ะยังไม่ได้ใช้เลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าพี่รีบเข้ามาตีด้วยนะ คนอื่นเขายังไม่ทันตั้งตัว พี่ก็มาเก็บคะแนนก่อนละกัน โอเคเดี๋ยวเราจัดตัวแดงลงหมดเลยนะคลิปนี้น่าจะได้สัก4ชุดนะตัวแดง มา ดูซิว่าจะแพ้ไหมจัดตัวแดงลง โอ้โหเขาจัดนกลง3ตัวเลยนะตัวแรกเราแพ้ทางเราก็ยื้อชีวิตให้ได้นานที่สุดเนาะ เราก็ต้องป้องกันก่อนนะครับ ของเขามี2แต้ม ตีมาหมดก็ไม่เป็นไรนะ อยากให้ตีมาสักแต้ม2แต้ม ตีมา2แต้มนะครับโอเค แต้มเขาหมดนะแต่เรายังไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวรอบต่อไปเราก็ต้องป้องกัน2นะครับยื้อชีวิตให้ได้นานที่สุดเพื่อสะสมแต้มชาร์จขึ้นไปเรื่อยๆ ตอนนี้เขามี2แต้ม แล้วโอ้โหครั้งนี้เขาไม่ตีแล้วนะ เราก็ได้เวลาสละชีวิตชาร์จ3ไป โอเคโอ้โหเขามี5แล้วนะ น่าจะตีเรามา4อ่ะ มา4ก็4โอเคครับเขาตีมา4นะครับ เราก็ นอนสิครับเขาเหลือ1แต้มนะครับโมโนสเตโกท็อปลงสนามเราก็จัด ตีเผื่อ1แต้มเนาะ แล้วก็ต้องป้องกัน แล้วก็ชาร์จไป3แต้มไปโอ้โหเขาเก็บไปชาร์จนะครับ โอเคนกตัวแรกเขาไปนอนนกตัวที่2ลงสนามมา มี5แต้ม แล้วจะยังไง จะตีเราไหมแพ้ทางอยู่นะ ว่าไง ไม่ทำอะไรเลยนะ โอเคตอนนี้เรามี6แต้มนะครับเราก็ชาร์จหมด แล้วโจมตีไม่เข้านะครับ ปัง ตอนนี้เขามี7แล้วอะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับมีพี่อินโดแรปเตอร์ปิดท้ายให้อยู่ มี7น่าจะตีมา7นะ มา โอเคครับเขาตีมา7นะครับ ปั๊บปั๊บปั๊บ นอนเลยสิเรา โอเคครับแต้มเราหมดนะครับพี่อินโดของเราก็ลงสนามมาด้วยพร้อมกับแต้ม8แต้ม โอเคก็จัดเลย2แต้มก็พอแล้วก็ป้องกันแล้วก็ชาร์จไป2แต้มไปนอน ปังดูซิว่าจะแพ้ไหมจัดตัวแดงลง3ตัวเลยต่อชุด โอเคครับนกตัวสุดท้ายเขาก็ตัวแดงเหมือนกันนะ มี4ให้โอกาสทำละ อะไรก็ทำมา ไม่ทำนะไม่ทำ หมดโอกาสแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็โจมตีด้วยถ้าไม่ตายเลย8แต้มไป8แต้มเข้า7ก็เรียบร้อยฟ้าบ ไปกระโดดตะครุบ ปับ งับเรียบร้อยโอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบแรกของคลิปนี้นะ จัดตัวแดงนะ โอเค คะแนนเพิ่มกลายเป็น352คะแนนนะครับอันดับเลื่อนเป็นอันดับ81ของโล่เพชรนะครับ โอเครับของรางวัล ได้ DNA ม่วง100เองนะ โอเคเราไปต่อกันเลยนะครับเดี๋ยวจัดชุดเหมือนเมื่อกี้เป๊ะเลยละกัน ก็ นี่ แล้วก็ นี่แล้วก็นี่โอเค ดูสิ จะแพ้ไหม การมีตัวเยอะๆในการลงหลีกก็ดีนะครับเพราะว่ามันไม่เสียเวลารีตัวเนาะ โอเค ตัวแรกเราชนะทางอยู่นะ แต่พลังโจมตีเขาสูงเดี๋ยวเราต้องป้องกันก่อน โอเค ของเขามี2มี2แล้วจะตีไหม เดี๋ยวเราต้องหาทางเอา กินพืชเราไปแทงเนาะ ไม่ทำอะไรด้วยอ่ะ เปลี่ยนตัวเลยไหมโอเคมาสังเวยชีวิตเลยเพื่อสะสมแต้มชาร์จเลย โอ้โหแล้วเขามี4ด้วยตานี้ เฮ้ยตานี้ฝืด มี4มี4แล้วตีแค่3นะครับเหลือ1ปรับนอนเลยเรา โอเคครับตัวที่2เราลงสนามมา เขาเหลือ1เราก็ สะสมแต้มชาร์จเลยนะครับมา เขาป้องกัน1นะครับตอนนี้เขามี3แต้ม มี3แต้มแล้ว ตีไหม ไม่ทำอะไรไม่ทำยังไงอย่างนี้เราก็ โจมตีเผื่อเลยนะ ไป โอเคไปนอนปรับ ปังเรียบร้อย แหมตีเกินมาหน่อยนะ โอเคครับตัวที่2เขาลงสนาม มี6แต้ม ไม่เป็นไรมา ตัวสุดท้ายแพ้ทางอินโดเราอยู่แล้วโอ้โหเขาเปลี่ยนตัวนะครับเหลือ5แล้วไม่ทำอะไรอ่ะ เราก็ขอ โจมตีเลยนะ ไป โอเคเข้า3แต้ม ปังไปนอน ตัวสุดท้าย โอ้โหมี7แต้มนะครับมา ไม่เป็นไรนะครับอินโดเราโจมตีหนักอยู่แล้ว มี7แล้ว ว่าไง โจมตีมา6นะครับเหลือ1อย่างนี้ไม่เหลือนะครับ เสร็จพี่อินโดของเรา โอเคครับพี่อินโดเรามาด้วยแต้ม6แต้ม เราก็จัดเลยปั๊บ ไปนอนนะครับปั๊บเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่2ของการจัดตัวแดงลงนะครับ โอเค สะสมแต้มเพิ่ม382คะแนนนะได้ทีละ30แต้มนะครับอันดับ72ของโล่เพชรแล้วนะครับ โอเคได้ DNA ม่วงอีก200เมื่อกี้ได้101มา ต่อ ชุดเดิมเลยตัวแดง ครึ่งบกครึ่งน้ำนี่ แล้วก็โมโน นี่ แล้วก็อินโดนี่ โอเคมา ชนะไป2รอบติดแล้วนะครับสำหรับการจัดตัวแดงลงสู้เนาะ คู่ต่อสู้เขาคงงงอ่ะโอ้โหนี่มันจัดตัวแดงเลยเนาะ โอเคตัวแรกเราชนะทางนะ เฮ้ยแล้วโจมตีได้เลยนะเนี่ย โอเคโจมตีเลยไปนอนอย่างรวดเร็วปังเรียบร้อย มา ตัวที่2ลงสนาม มี2แต้ม ถ้าตีมาเดี๋ยวเจอสวนเลยนะ เปลี่ยนตัวครับคราวทีนี้เขาเปลี่ยนตัว แล้วไม่ทำอะไร เดี๋ยวเราก็ ชาร์จต่อเลยมา เขาป้องกัน1นะครับ ยังคงมี2แต้มอยู่2แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรอีก เราก็ชาร์จ4โจมตี1ไป ไม่เข้านะเขาป้องกัน2ตอนนี้เขามี3แต้ม รอบนี้ชิวๆเลยนะรอบ3เนี่ย มี3แต้มแล้ว โจมตีมาแค่1เหรอ ปังโอเค เดี๋ยวเราก็จัดการเขาเลยแล้วกันเผื่อ2แต้ม ปึ๊บ แล้วก็ชาร์จนะครับไป โอเคเรียบร้อย ปังเอ้ยโอ้โหดูแต้มผิดเฮ้ย โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร เฮ้ยดูแต้มผิด โอเคยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับเพราะว่า เราตัวยังได้เปรียบเขาเยอะอยู่เขาโจมตี4เขาเนี่ยเขาแต้มหมด โอเค เราก็ จัด1ป้องแล้วก็ชาร์จแล้วก็ป้องกันไป ไปนอนปังโอเค ตัวสุดท้ายเขา4แต้มมา เดี๋ยวเจอตีสวนเลยถ้าตีไม่ตายเขาตีมาแค่3เองนะครับปัง โอเคใช้เจ้าโมโนเนี่ยจัดการเขาเลยแล้วกัน ไปเลย8แต้ม พี่อินโดเราไม่ได้ลงสนามเลยรอบนี้ไป ปั๊บ แล้วก็วิ่งไปขวิด เรียบร้อยไหมล่ะโอเคครับก็ชนะไปนะครับสำหรับรอบที่3นะของคลิปนี้เนาะใช้ตัวแดงลงหมดเลย โอเค ได้เพิ่มเป็น412คะแนนนะครับอันดับเลื่อนเป็น65ของโล่เพชรนะครับ ได้อะไร ได้อาหารเนอะไม่ได้ของดีเลย โอเคเราไปต่อกันเลยอีกรอบหนึ่งเลยนะครับ เหลือเจ้าครึ่งบกครึ่งน้ำอีกตัวหนึ่ง นี่โอเค แล้วก็ นี่ แล้วก็ นี่โอเคมาเลย พี่ว่าเดี๋ยวต้นคลิปเนี่ยก็จะใช้ตัวแดงแค่4ชุดแค่นั้นพอแล้วแล้วเดี๋ยว พอเวลาตีใกล้ๆหมดสวนอ่ะเดี๋ยวพี่มาอัดอีกทีแล้วกันนะครับแล้วเอาคลิปมาต่อกันเนาะว่าพี่จะได้อันดับเท่าไหร่ โอเคเราก็ชาร์จก่อนเลย ของเขามี2 มี2แล้ว เปลี่ยนตัวเลยนะเอานกมา แล้ว ไม่ทำอะไร เราก็ป้องกัน2ชาร์จ1ไป ตอนนี้เขามี3แต้มแล้วนะครับ3แต้มของเขาจะ ตีมาแค่1เองนะ โอเคได้เวลาสละชีวิตแล้ว เขาน่าจะเอาไปชาร์จ2แต้มเนาะ เราตอนนี้มี4เราก็ชาร์จหมดเลยนะครับมา เขามี2ไปป้องกันนะครับ ตอนนี้เขามี3แต้ม แล้ว3แต้มของเขา โจมตีมา3นะครับโอเค ไม่เป็นไร ตัวที่2ลงสนาม เราก็จัดเลยปึ๊บ2แต้มก็พอแล้วก็ป้องกัน3ชาร์จ3ไป2แต้มไป นอนไปนอน โอเคครับตัวที่2เขาลงสนามนะครับสไปโนทาชูคัตเนาะ มี4มี4แล้ว ตีไหม ไม่ทำอะไรเหรอ อย่างนี้เดี๋ยวเราขอเปลี่ยนตัวอินโดแรปเตอร์มาจัดการเลย มา เขายังคงมี4แต้มอยู่เดี๋ยวเราตีเผื่อ3แต้มไปเลยแล้วกัน โอเคไป อ๋อป้องกันแค่2ไปนอนนะไปนอนโอเค เขาเก็บไปชาร์จอีก2แต้มนะ กลายเป็น6แต้มนะครับ มา น่าจะตีเราเลยอ่ะ โอเคครับก็ตีมา6แต้มนะครับแต้มเขาหมด ฟ้าปั้งนอนเลยพี่อินโดเรา มาน้องโมโนมาจัดการแก้แค้นให้พี่อินโดหน่อยมี6แต้มก็ใส่หมดเลย6แต้ม ไป ปั๊บ ปังโอเค ก็ชนะไปนะครับทั้ง4รอบนะของการใช้ตัวแดงชุดเดียวเนี่ยลงสู้นะครับเก็บแต้มได้หมดเลย โอเค442คะแนนนะครับอันดับเลื่อนเป็น57นะครับของโล่เพชรรับของรางวัลได้ DNA ม่วง100อีกแล้วโอเคตอนนี้ก็อยู่อันดับ57นะครับ ตัวก็ยังเหลือ พอสมควรเลยนะ เดี๋ยวช่วงเนี้ยพี่ก็จะอัดคลิปไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยว ใกล้ๆหมดสวนอ่ะเดี๋ยวพี่มาอัดอีกทีเนาะ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินโอเคแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่แล้วกันนะครับ โอเคช่วงนี้ก็ ไปก่อนแป๊บหนึ่ง โอเคก็มาเจอกันอีกรอบนะครับตอนนี้พี่ก็เหลือการชนะอีกครั้งเดียวนะครับก็จะขึ้นที่1โล่เพชรเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราไป ตีกันเลยดีกว่า นี่ช่วงที่พี่ไม่ได้อัดคลิปนะก็ใช้ตัวไปพอสมควรอ่ะแต่ตัวก็ยังเหลืออีกเยอะนะ โอเคเดี๋ยวเราไปจัดตัวกัน เหลือตีได้อีกหลายรอบนะครับ ก็จัดนี่กินพืช แล้วก็ โคมาสไปนัส โอเค ถ้าชนะรอบนี้นะครับจะได้ขึ้นที่1โล่เพชร จะชนะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกัน มา โอ้โหตัวแรกแพ้ทาง แต่ไม่เป็นไรนะตัว2ตัว3เขากินพืช เราก็ต้อง ป้องกันก่อนนะครับ ของเขามี2ตีเลยมา ตีเลยมา ไม่ทำอะไรเหรอ ไม่ทำอะไรอย่างนี้ผมไปก่อนละครับชาร์จ2ไป เขาป้องกัน1นะครับ ตอนนี้เขามี3แต้ม3แต้มแล้ว3แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรโอเคงี้ชอบ เราก็ขอชาร์จ4โจมตี1ไปไม่เข้านะติดบล็อกเขา โอเคตอนนี้เขามี5แต้มแล้วนะครับเขาน่าจะโจมตีเราแล้วแหละ5แต้มของเขา มา ไม่ทำอะไรอีกโอเคเจอตอดแน่ปะ ชาร์จ หรือ ชาร์จ4ดิโจมตี4ไป เขา3แต้มนะ ขายแต้มหนึ่งเดี๋ยวเขาก็ไปนอนนะ โอ้โหเขาชาร์จเป็น8เหมือนกันนะครับ ตีเรา6แน่เลย ตีเรา6จริงๆด้วย ปังโอเคเขาเหลือ2แต้มเดี๋ยวตัวต่อไปเราก็ต้องตี3แต้มก็พอ1 2 3แล้วก็ชาร์จแล้วป้องกันไป ไปนอน ปังโอเคดีที่เขาไม่เอาไปชาร์จนะ2แต้มของเขาเมื่อกี้อ่ะ ตัวที่2เขาลงสนามกินพืชนะครับมี4มี4แล้ว ไม่ทำอะไรเจอตอดแน่อ่ะมา เราก็ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้า2แต้มไป ครึ่งหลอดเหมือนกัน ตอนนี้เขามี6แต้มนะครับ แล้วเขาก็โจมตี6โอเคอย่างนี้สบาย แต้มหมดสบาย โอเคครับ โคมาสไปนัสเราลงสนาม เราก็จัดเลย โจมตี2แต้ม ป้องกัน3แล้วก็ชาร์จ3ไป ไปนอน นะครับ ไม่น่ามีปัญหานะครับรอบนี้ตัวสุดท้ายเขาลงสนาม มี4มี4แล้ว ยังไง 4ไม่ทำอะไรอย่างนี้เสร็จแล้ว มาเลย7แต้มจัดหมดแล้วครับไป ป๊าบเข้า6แต้มนะครับ คำรามแล้วก็ไป งำเรียบร้อย โอเคครับก็ชนะไปนะครับไปดูกันว่าจะขึ้นโล่เพชรหรือเปล่าช่วงที่เราหยุดไปมีคนตีหรือเปล่า659คะแนนอันดับ ที่1โล่เพชรแล้วครับโอเค รับของรางวัล ได้อ้าวได้2เฮ้ย เมื่อกี้มันซอง ระดับ super rare ป่ะ แล้วทำไมมัน มาซองขาว เฮ้ย โอเคตอนนี้พี่ก็อยู่อันดับ1โล่เพชรแล้วนะ โอเคตัวก็ยังเหลือพอสมควรนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะแล้วตัวที่พี่เหลือเดี๋ยวพี่ก็จะไปตีอยู่เรื่อยๆนะครับโอเคถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจกดติดตามกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ ที่1โล่เพชรแล้ววันแรก โอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ น้องครับ คลิปยังไม่จบ ตอนนี้พี่ก็อันดับ1โล่เพชรนะด้วยคะแนน900คะแนนนะครับตีหมดสวน นะครับก็เลยอยากจะมาอัดให้น้องๆดูนะว่าหมดสวนของพี่จะเก็บแต้มได้เท่าไหร่ไอ้พวกเนี้ยลงไปก็เปลืองเงินเขียวเปล่าๆสู้ไปไม่ชนะแน่นอนนะครับนี่พี่ก็ตีหมดสวนแล้วจริงๆนะครับวันแรกพี่ก็เก็บคะแนนได้900คะแนนนะครับก็อยู่อันดับ1ของโล่เพชรนะครับ โอเคก็เดี๋ยวขอลาไปจริงๆแล้วนะครับเพราะหมดสวนแล้วโอเคถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะสำหรับคลิปนี้ก็ไปจริงๆแล้วครับโอเคครับบ๊ายบายสวัสดีครับ